ทางด้านของวัวกระทิงครับ มีการขี่กันเกิดขึ้นนะแต่ยีราฟครับ สังเกตที่ยีราฟครับ เอ้าล้มไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับเบอร์8ครับเฮ้ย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 เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเปิดท่าครับเปิดเบอร์หนึ่งวิ่งสองขาเบอร์หนึ่งวิ่งสองขาเบอร์
Up the bass and turn up the
โอเคครับ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงการแข่งขัน Japan World Cup นะครับ
全世界の競馬ファンが待ちに待った
ให้เสียงภาษาไทยโดยกับผม KK เอง สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ เอา KK ไปวิ่งแทนม้าไม่ใช่แล้ว
ついに
เดี๋ยวผมจะพากให้แบบสดๆเลยนะ
強い 馬は
Japan World Cup นะฮะ การแข่งขันม้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นการแข่งขันในซีซั่นแรกนี้นะฮะ
東京競馬場には史上最多の
ต้องบอกเลยว่ามีม้าพันธุ์ดีหลายตัวมากมายนะครับเพื่อนๆทางบ้านสามารถเลือกตามอัธยาศัยเลยว่าจะเชียร์ม้าตัวไหนเป็นพิเศษนะครับ
その歴史的瞬間を固唾を飲んで待っています。それではJapan World Cup 出走馬の紹介です。
มีทั้งหมด8ตัวนะฮะ นี่คือเบอร์ 1นะครับ
歴史的名馬、必殺の寿司ウォークで世界制覇を狙います。
ตัวแทนจากญี่ปุ่นนะฮะ ใครชอบตัวนี้นะครับก็เลือกเอาไว้ได้เลยนะฮะ
騎手は若手のホープ松岡正美。
เบอร์ที่ 2ครับจากฝรั่งเศสนะฮะ
2 番ピンクフェロモン、フランス。
คนขับขี่เป็นผู้หญิงนะฮะ
フランスの牝馬クラシック3冠を達成している当代最強牝馬。
ต้องบอกเลยว่าตัวนี้นะกล้ามขาดีมีถุงน่องด้วยครับผม โอ้โห
赤いガーターベルトを装着し、
ม้าตัวนี้ใส่ถุงน่องด้วยครับม้าตัวที่ 3นะครับตัวแทนจากญี่ปุ่นอีกแล้วนะฮะ
得意のフェロモン攻撃。3番直線番長、日本。
โอ้โห
独自のリーゼントスタイルと
ดูทรงผมโมฮอคของเขาครับ
ハンドル型手綱が特徴の暴れ馬。
บอกเลยว่าหาจากที่ไหนไม่ได้จริงๆนะครับ
ハマった時の末足は国内最強馬
ม้าตัวที่3จากญี่ปุ่นฮะ เบอร์ที่
4番
4ครับ โอ้โหจากอเมริกาหรือเปล่าประเทศนี้ไอสหรัฐอเมริกาใช่ฮะ
ハリウッドルージュ、アメリカ。ケンタッキーダービーを制したアメリカからの最強刺客。
ม้าเบอร์ 4 ใช้คนขับขี่ถึง2 คนนะครับเป็นม้าพันธุ์ดีที่มีความยาวพิเศษมากนะครับ
大変珍しいリムジン種。胴体が非常に長く2人乗りが可能。
ม้าพันธุ์ที่5 จากสเปนนะฮะ
バーニングビーフ、スペイン。角の生えた珍しいタイプの馬。
ม้าตัวนี้มีเขาด้วยครับ แถวบ้านผมไม่เรียกม้าแถวบ้านผมเรียกกระทิงฮะ
強いフィジカルで興奮したら誰も手がつけられません。
โอ้โห ม้าตัวนี้
モーモーと鳴きます。
วิธีการขับขี่นี่ต้องดูแลเป็นอย่างดีเลยนะทรงผม legend จริงๆเลยครับอุ้ยม้าจากประเทศเคนยาปะเนี่ย
騎手はペドロ・バンデラス。豊かな胸毛の持ち主。ヨーロッパのG1 レースで好成績を残している。
ฟีบ้าเลยฮะตัวนี้แถวบ้านผมเรียกม้าลายครับ
ヨーロッパのG1 レースで好成績を残している。
เอาไว้ข้ามแทนสะพานลอย
ダイナミックな騎乗スタイルにも注目。
โอ้โหทรงผมโมฮอคครับ โคตรเท่ครับ และตัวนี้ครับม้าจากอังกฤษครับ
7番ジラ、イギリス。凱旋門賞をはじめ数々のビッグレースを制している世界のエース。
ม้าจากประเทศอังกฤษครับคอยาวมากครับ ม้าลาฟครับ แถวบ้านผมเรียกยีราฟครับ
通常のサラブレッドよりやや首の長いハイネック種。
มันขับได้เหรอวะตัวเนี้ย
近づくと8番
และม้าตัวที่8 จากประเทศญี่ปุ่นส่งเข้าประกวดนะฮะ
ハリモテエージ、日本。
ม้าตัวนี้นะครับ
未だ未勝利でまでの差は不明。
เดี๋ยวนะขาของมัน
その必死の走りは
เรียวเล็กมาก
マニアの間で密かな人気ですが、
ขาของมันเรียวเล็กมากครับทุกคน
今日も勝てそうにありません。騎手は手作り好き太郎、
ขาของมันเหมือนเป็น ขาของคนหรือเปล่าครับ
チューリップハットの好青年です。
ตัวนี้ดูก็รู้แล้วนะครับว่าเป็นม้าประกอบแน่นอนจากเศษเหล็ก
以上、ハットレースとなります。
ลงไว้ที่เบอร์5 แล้วครับ
センターゲートイン、体勢完了。
เตรียมตัวไปโอ้โหเปิดตัวมาได้ไวมากเลยครับ
スタートしました。世界最強決戦、まず飛び出したのは1 番人気無敗の三冠馬1 番イージーボーイ松岡正
ตอนนี้เบอร์1 ขึ้นนำอยู่นะฮะเบอร์ 1 จากประเทศญี่ปุ่นตามมาด้วยเบอร์ 3 จากญี่ปุ่นนะฮะ
続いて3 番直線番長風を切って先頭。
และฝรั่งเศสนะครับม้าใส่ถุงน่องวิ่งตามมาติดๆอยู่ที่อันดับ 3 นะครับตามมาด้วยอเมริกาอยู่ที่อันดับ 4 ครับ
さらに不安な最強牝馬2 番ピンクフェロモン、直線キーポジション中央位置。アメリカからの刺客4 番ハリウッドルージュ2人乗り、
เอาเลยครับ
2 馬身離れて6番サバンナストライク芝馬、その後ろ5 番バーニングビーフ、これは馬なのか。
โอ้โหแล้วม้าลายม้าลาย พยายามติดเจ็ตพุ่งขึ้นมากระทิงดุครับแต่ยีราฟลังท้ายหรือเปล่าไม่ใช่ครับ
やや首の長いサラブレッドの7番ジラフ。
มีท้ายกว่ายีราฟครับ
後方に遅れて最後尾8 番ハリモテエ
เป็น <laughs> กูสงสารขามึงมากเลยกล้ามขาคงดีจัดแล้วนะฮะตอนนี้ครับเอ้าล้มตอนนี้ครับเอ้าล้มไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับเบอร์8ครับกระแทกแรงเกินไปฮะโอ้โหก้าวไม่ทันเขาครับตอนนี้อันดับหนึ่งยังคงเป็นจ่าฝูงอยู่ฮะมาที่ญี่ปุ่นนะครับตอนนี้ญี่ปุ่นเบอร์หนึ่งวิ่งนำเป็นจ่าฝูงนะครับเข้าสู่โค้งนี้ฮะจังหวะนี้มาลายเหมือนจะพยายามวิ่งแซงขึ้นมาครับทางด้านของฝรั่งเศสแซงขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับโอ้โหม้าใส่ถุงน่องนี่วิ่งแรงจริงๆครับมาแล้วแซงแล้วแซงแล้วครับอันดับ3แล้วอันดับ3แล้วจะแซงฝรั่งเศสได้หรือเปล่าแซงได้ไหมครับเฮ้ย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 เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเปิดท่าครับเบอร์หนึ่งวิ่งสองขาเบอร์หนึ่งวิ่งสองขาเบอร์หนึ่งแซงเบอร์หนึ่งแซงแล้วเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกไปแล้วนะครับสำหรับเบอร์หนึ่งฮะ โอ้โห เปิด ulti วิ่งสองขาวิ่งเข้าไปเฉยเลยฮะโอเคแล้วนี้เข้าสู่การแข่งขันรอบที่2นะครับ เตรียมตัวไป มาลายขึ้นนำครับแต่ว่า speed ตกลงมาครับอันดับหนึ่งก็ยังคงเป็นม้าจากญี่ปุ่นนะฮะตามมาติดๆด้วยม้านักเลงนะเขาเรียกว่าม้าแว้นนะครับม้าแว้นนะฝรั่งเศสแล้วก็อเมริกาตามมาติดๆนะครับหลังท้ายน่าจะเป็นตัวเดิมนะคนที่คุ้นเคย กูชอบมากตัวนี้ โอ้โหเข้าสู่ทางโค้งครับทางโค้งนี้ต้องมีคนล้มแน่นอนนั่นไงกูว่าแล้ว มึงมาแข่งทำไม เอาละครับตอนนี้จ่าฝูงยังคงเป็นคนเดิมนะจ่าฝูงยังเป็นคนเดิมครับเบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งครับยังคงแซงอยู่นะฮะ เข้าสู่ทางโค้งครับทางโค้งรู้สึกเบอร์หนึ่ง speed จะตกนะครับทางด้านของ เฮ้ยเบอร์หนึ่งยังคงนำอยู่ครับแต่ม้าลายเล่นท่าแล้วม้าลายเล่นท่าครับเฮ้ยเฮ้ยม้าลายเปิด ulti ครับ โอ้โหเบอร์หนึ่งครับเชียร์มาครับเชียร์มา เฮ้ยเบอร์สองเบอร์สอง ทำไรอะ ฝรั่งเศสรูดเสา
そしてハリウッドリムジン、ボンネットの
เฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นไปเต้นบนม้าได้ยังไงอะน่ะโอ้โหดูวัวกระทิงครับวัวกระทิง วัวกระทิงตอนนี้เปิดท่าแต่ละคนเริ่มเปิด ulti แล้วครับแต่จ่าฝูงยังคงเป็นที่หนึ่งอยู่ครับม้าลายครับม้าลายเปิด ulti ครับควงคอครับควงคอครับม้าลายวิ่งมาแล้วม้าลายครับจะแซงหรือเปล่าจะแซงไหมม้าลายม้าลายม้าลายแซงขึ้นไปเป็นที่หนึ่งครับแล้วก็เข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอ้โห มึงเข้าเส้นชัยด้วยท่าแบบนี้ได้ยังไง และเข้าสู่การแข่งขันรอบที่3นะครับเมื่อกี้นี้ใครลงม้าลายเอาไว้ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับม้าลายอย่างเซียนเลยฮะควงคอครับและตอนนี้นะครับผู้เข้าแข่งขันนะครับพร้อมกันแล้วฮะรอบที่3เต็มตัวไป เข้าสู่รอบที่3นะครับโอ้โหอันดับหนึ่งนี่ speed มาแรงจริงๆนะฮะเบอร์หนึ่งจากญี่ปุ่นนะครับแต่ฝรั่งเศสนี่ยังไม่มีท่าทีว่าจะชนะกับเขาบ้างเลยนะฮะส่วนยีราฟตัวนี้ช่างแม่งเหอะ ไอตัวนี้ช่างแม่งกว่าอีกนะเดี๋ยวแม่งก็ล้มละ เบอร์8นี่โค้งนี้แน่นอนล้มชัวร์เบอร์8เบอร์8ล้มไหม ล้มเหมือนเดิมครับผม เข้าโค้งนี้ฮะเดี๋ยวเราจะเริ่มเห็นกันแล้วนะว่าใครขึ้นมาเป็นจ่าฝูง อันดับ3ครับเบอร์3เบอร์3เบอร์3แซงได้ไหมเบอร์3จากญี่ปุ่นโอ้โหท่าแว้นของเขานะฮะไม่สามารถแซงได้ครับแต่ม้าลายครับเริ่มเล่นท่าแล้วม้าลายเอาแล้วครับ เบอร์1เบอร์1เอ้ยเบอร์3ผมเบอร์3ผมเอาแล้วแว้นแล้วมา เฮ้ยเฮ้ยต่อตัวมีการฟิวชั่นยังเกิดขึ้นครับสำหรับกระทิงและฝรั่งเศสนะฮะโอ้โหแต่ทางด้านของญี่ปุ่นครับพยายามเล่นท่าวิ่งซิกแซกอยู่ครับแต่ยังไม่แซงครับเบอร์1เปิด ulti วิ่ง2ขาแล้วครับแต่จะทันหรือเปล่าครับ วัวกระทิงมาแล้ววัวกระทิงเอ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอเมริกาอเมริกาอเมริกายืดตัวได้ครับโอ้โห อเมริกายืดตัวได้เข้าเส้นชัยเป็นคนแรกไปก่อนเลยนะครับสำหรับรอบนี้ครับผม โอ้โหมึงยาวได้เรื่อยๆ นี่มึงม้าที่กินผลเมรุเข้าไปหรือเปล่าตอนนี้นะฮะก็เข้ามาสู่ช่วงการแข่งขันครึ่งทางแล้วนะครับต้องบอกเลยว่ายังคงสูสีกันอยู่นะฮะอันดับหนึ่งนี่เปลี่ยนกันไปเรื่อยๆเลยครับผมสำหรับรอบนี้เรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นใครนะครับออกตัวเป็นคนแรกครับมาแล้วครับ เบอร์หนึ่งคนดีคนเดิมนะฮะต้นเกมมาทรงดีนะฮะแต่เข้าโค้งทีไรเริ่มเปลี่ยนนะครับเบอร์8ล้ม เรียบร้อยเตะเอ้าแล้วม้าลายม้าลายเหมือนกับม้าลายจะเร่ง speed ครับม้าลายมาครับสังเกตที่ม้าลายครับเอาม้าลายม้าลายวิดพื้นอยู่ครับ ยีราฟยีราฟอยู่ไหนยีราฟอยู่ข้างหลังยีราฟเปิด ulti หรือเปล่าโอ้ทางด้านของฝรั่งเศสมาแล้วฝรั่งเศสครับเคียนมาครับเคียนมาโอ้วิ่งมานำแล้วครับฝรั่งเศสนำแล้วครับม้าใส่ถุงน่องครับวิ่งมาแล้วครับตามมาด้วยม้าแว้นนะครับม้าแว้นอยู่ที่อันดับ2ม้าแว้นม้าแว้นทรงผมเฮ้ยเฮ้ยอะไรปิดหน้าอะไรปิดหน้าอะไรปิดหน้าอะไรลอยมาเฮ้ยฝรั่งเศสมึงทำอะไรฝรั่งเศสแก้ผ้าครับฝรั่งเศสแก้ผ้าวิ่งครับ โอ้โหทิ้งดิ่งเลยฮะนำขึ้นฉลุยและเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกครับผม ฝรั่งเศสอย่างโกงเลยครับแก้ผ้าเต้นฮะ ทำให้สายตาของม้าตัวอื่นถูกจับตามองนะฮะโอ้โหแล้วก็ใช้จังหวะนี้ วิ่งเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกไปแล้วครับ เอาละฮะสำหรับรอบนี้นะครับ ใครจะเป็นผู้นำนะฮะสำหรับไอ้ตัวนี้นะครับเข้าทางโค้งผมแน่ชัดแล้วว่าน่าจะล่วงแน่นอนนะ ล่วงไหมล่วงเหมือนเดิมเบอร์หนึ่งค่อนข้างเร็วมากครับเบอร์หนึ่งค่อนข้างเร็วมากครับมาจากญี่ปุ่นนะฮะเฮ้ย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 มีความรู้สึกเหมือน แต่ละคนเริ่มเล่นท่าแล้วโอ้โหเด้าลมครับเด้าลมมาลายครับไปแล้วครับโยกไปโยกไปอันดับหนึ่งยังคงนำอยู่ครับหมายเลขหนึ่งนะครับและตอนนี้ครับวัวกระทิงครับเล่นท่าครับโอ้โห สเปนครับสเปนดูแล้วครับแทงครับสเปนแทงยับครับเฮ้ยสเปนอย่างโกงสเปนอย่างโกงสเปน เอาแล้วเหลือตัวท้ายโอ้โหแทงยับเลยครับผมโอ้ เข้าเส้นชัยไปแล้วครับผม สเปนนะ สำหรับรอบนี้ต้องยกให้เขาจริงๆครับผมจังหวะการวิ่งไล่แทงของสเปนนี่ต้องบอกเลยว่าดุดันจริงๆครับไม่ว่าม้าท่าไหนก็ไม่สามารถเอาตัวรอดออกไปได้ครับรอบนี้นะฮะรอบนี้เรามาดูกันครับ ไปครับ3คนนี้นี่นำเป็นจ่าฝูงตลอดนะฮะอยู่ห่างๆด้วยอเมริกานะครับแล้วก็ตามมาติดๆด้วยม้าลายจากประเทศเคนยาครับสเปนนี่เมื่อกี้เขาได้แชมป์ไปนะฮะทางด้านของยีราฟนี่ยังไม่เอาอะไรเลยนะครับแต่ไอตัวนี้ไม่เอากว่าครับ เรียบร้อยม้าลายรู้สึกว่าเขาจะเล่นท่าออกกำลังกายแล้วครับ ฟาดคู่ครับฟาดคู่ฟาดคู่ดูม้าลายครับซิทอัพครับม้าลาย ม้าลายยีราฟครับยีราฟสังเกตที่ยีราฟครับดอกนี้ยีราฟอยู่หลังท้ายแต่เหมือนมีคนใช้ท่าไม้ตายครับเอาแล้วมาแว้นครับมาแว้นมาแล้วเปิด โอ้โหล็อกหลบเร็วมากจังหวะนี้ซิกแซกซิกแซกวิ่งแซงฝรั่งเศสวิ่งแซงอเมริกาโอ้โหอันดับหนึ่งครับฉิวเลยฮะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้นี่มันมาที่ผมเชียร์นี่เอาครับมันทำได้ครับ มันทำได้ครับมาต่อกันครับมาต่อกัน มา3เอาจนได้ว่ะ สำหรับรอบนี้นะครับเป็นรอบที่7แล้วนะฮะรอบนี้เป็นรอบที่7แล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เมื่อกี้ผมเชื่อว่าต้องมีหลายคนเชียร์เบอร์3ไว้นะฮะสำหรับรอบนี้นะเปิดตัวมายังคงเหมือนเดิมนะครับหมายเลข1นำเป็นจ่าฝูงตามมาติดๆด้วยหมายเลข3นะครับเมื่อสักครู่นี้เขาได้แชมป์ไปนะครับฝรั่งเศสตามมาเป็นอันดับ3ฮะแล้วก็เป็นอเมริกานะครับ ม้าลายนี่ผมโคตรชอบเลยนะแม่งเท่จัดเลยว่ะถือว่าเป็นหนึ่งในม้านะฮะกระทิงดุครับแล้วก็ยีราฟฮะ และก็ ม้ากระป๋องครับ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงทางโค้งครับม้ากระป๋องเตรียมตัว3 2 1เรียบร้อย ยังไงเข้าสู่ทางโค้งแล้วทางโค้งครับ วิ่งมาแล้วครับทางโค้งวิ่งมาแล้วครับแล้วดอกนี้ เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยดูม้าลายม้าลายกระโดดครับ <laughs> กูชอบท่ามึง ม้าลายครับยืนตัวตรงนะเฮ้ยทางด้านของวัวกระทิงครับมีการขี่กันเกิดขึ้นนะแต่ยีราฟครับสังเกตที่ยีราฟครับ ยีราฟเล่นท่าผงกหัวครับ เฮ้ยยืดตัวแล้วด้วยยีราฟยีราฟยีราฟซอยยีราฟซอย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 พับ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นครับ ยีราฟ มีภาพสโลว์กันให้ดูครับโอ้โห ยีราฟ <laughs> กระโดดเข้าเส้นชัยก่อนเป็นคนแรกเลยครับผม สำหรับรอบนี้ยีราฟเป็นผู้ชนะไปครับ เอาละฮะเข้าสู่การแข่งขันรอบที่ 8 แล้วนะครับ โหจังหวะเมื่อกี้ต้องบอกเลยว่าเฉือนกันแค่ปลายจมูกเท่านั้นนะฮะซึ่งยีราฟนี่เขาใช้ความยาวของคอเป็น สิ่งที่ได้เปรียบนะครับสำหรับรอบนี้เป็นยังไงครับมาแล้วครับม้าลายตัวนี้เดี๋ยวรอบนี้เขาจะมีทีเด็ดอะไรหรือเปล่าครับวัวกระทิงครับ จากสเปนฮะยีราฟเมื่อกี้ที่ได้แชมป์ไปนะฮะตามมาติดๆด้วยม้ากระป๋องครับ เข้าสู่ทางโค้งครับทางโค้งนี้ต้องมีคนล้มแน่นอนนั่นไงกูว่าแล้ว แต่ไอตัวนี้ไม่เอากว่าครับ เหมือนกับทางฝั่งของอเมริกาจะแซงมาปิ่มๆหรือเปล่าครับม้าลายเริ่มยืนเลยครับเล่นท่า robot ครับม้าลายเล่นท่า robot ครับหับปับปับปับ ดอกนี้ครับมาแล้ว ยีราฟยกหัวไปวัวกระทิงเล่นท่าครับวัวทิ้งเล่นท่าครับวัวทิ้งขวิดไปแล้วหนึ่งครับวัวกระทิงขวิดไปแล้วสองครับม้าลายเตรียมตัว ล่วงไปอีกหนึ่งฮะฝรั่งเศสก็ล่วงญี่ปุ่นไปแล้วครับญี่ปุ่นตัวท้ายเรียบร้อยวัวกระทิงดีดคนขับออกไปแล้วครับ แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ มีการหยุดกินหญ้าหน้าเส้นชัยครับ เฮ้ยหรือว่า
後ろから何か来たぞ。壊れたハリボテレジ、ゴールイン、勝ちました。
หมายเลข8ครับผมมันทำได้ครับ มันทำได้
中身はなんじゃろうな。確定しました。1着8番ハリボテレジ。
หมายเลข8ทำได้ครับ โอ้โหจบไปแล้วการแข่งขัน Japan World Cup ซีซั่น1นะฮะ
Bring it back, back. Bring it back, back. Bring it back, back. Bring it back, back.